ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะเป็นจั่งใดพี่น้องในค่ำคืนที่ผ่านมาเนาะอีหลาน้อยเฮาได้ร้องคู่กับน้องยูกิเนาะพี่น้องได้เบิ่งแล้วมีความประทับใจหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะครับผมส่วนตัวแอดมินเองเนาะครับผมรู้สึกชื่นชมเด็กน้อยทั้งสองเนาะพี่น้องที่มีความสามารถเนาะครับผมอ่าแล้วก็เหมาะสมเนาะพี่น้องที่จะร้องคู่กันเนาะคันแม่นอ่างานหน้าคันแม่นมีน้องอ่าอุ๋งอิ๋งเฮาแล้วก็น้องยูกิแล้วก็น้องแอมเนาะโอ้สามคนเทิงเวทีนี่ผมว่าวิกแตกอีกเนาะครับผมอ่าเมื่อคืนก็คนหลายคักเนาะพี่น้องแล้วก็เนาะพี่น้องเราจะพาอ่าไปฟังความรู้สึกเนาะพี่น้องของอีหลาน้อยเฮาหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับผมที่มีความรู้สึกต่ออ่ายูกิเนาะครับผมอ่าหรือน้องยูกิเนาะพี่น้องอ่าว่าอีหลาน้อยเฮามีความรู้สึกต่อน้องยูกิจั่งใดเนาะครับผมอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปจากช่องอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องช่องหลักเนาะก็ขออนุญาตนำคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องมาเผยแพร่เนาะมาให้พี่น้องได้รับได้ชมกันเนาะพี่น้องพร้อมแล้วไปฟังกันครับผม
เจอยูกิอีหล่ามีความรู้สึกจั่งใด
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วก็แบบ อยากพ้อนะ อยากพ้อเพิ่นคือกันเพราะว่าติดตามเพิ่น
อยากพ้อพี่ยูกิเพราะว่าติดตามพี่ยูกิอยู่
ตามแม่นค่ะ ติดตามตั้งแต่เพิ่นไปอันนั้นอิหยังก็หมอลำอันนั้นน่ะหมอลำอิหยังก็
เสียงอยู่หู
แม่นแล้วก็ที่ว่าเพิ่นไปรายการอื่นน่ะเพิ่นมีความสามารถหลายแรงอีหลีจ้ะหล้าบ่ได้ว่าหล้าญ้องเดะแต่ว่าหล้ารู้สึกว่าพี่เขามีความสามารถหลายหลายหลายแรงและทั้งงามทั้งสวยแล้วก็เก่ง
อ๋อ อ๋ออีหล่าอ่า
<laughs> นี่ล่ะหล้าดีใจแรงอะมื้อนี้บ่ฝากไว้กับฝากบอกพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางหล้าแล้วก็ทางพี่ยูกิเด้อค่ะ
พี่ยูกิจ้ะ
เพราะว่าหล้ากับพี่ยูกินั่นบ่ได้
บ่ได้มาแข่งกันเนาะ
บ่ได้มาแข่งกัน
อ่
บ่ได้มาแข่งกั
ค่ะ
า
น
แค่แบบ เอาให้มาเจอกันซื่อๆเนาะค่ะเนาะให้มารู้จักกันแม่นค่ะ
อ่าเฮามาเฮามาเจอกันจ้ะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจ้ะ
ครับเป็นจั่งใดแหน่เนาะครับผมอ่าได้ฟังอีหลาน้อยเว้าถึงน้องยูกิแล้วรู้สึกว่าจั่งใดเนาะที่ที่ที่จริงเนาะพี่น้องอีหลาน้อยเราอายุหลายกว่าน้องยูกิประมาณหนึ่งปีเด้อพี่น้องอาแต่ว่าในคลิปอีหลาน้อยเราบ่ทันได้รู้เนาะว่า <laughs> ว่าเจ้าของอายุหลายกว่าอ่าน้องยูกิอาจสิคิดว่าน้องยูกิอายุหลายกว่าเนาะก็เลยอ่าเอิ้นน้องยูกิว่าพี่เนาะครับผมมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหล้วเนาะพี่น้องก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันก่อนเนาะครับผมอาบ่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องก็เอิ้นพี่ไว้ก่อนก็ดีคือกันเนาะครับผมอาเนาะครับผมอีหลาน้อยก็อ่าทางอ่าทางทางช่องอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องอ่าทางแอดมินเพิ่นได้ถามอีหลาน้อยว่ารู้สึกจั่งใดเนาะครับผมที่จะได้อ่าร่วมงานกับน้องยูกิมื้อนี้เนาะอีหลาน้อยเราบอกว่าอ่ารู้สึกตื่นเต้นเนาะพี่น้องรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าอ่าเคยติดตามอ่าน้องยูกิมาตั้งแต่อ่าเพิ่นไปรายการอ่า รายการหลายๆรายการเนาะพี่น้องทางอ่าช่องอ่า Workpoint เนาะพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็นอ่าไมค์ทองคำเด็กเนาะพี่น้องแล้วก็หลายๆรายการเลยเนาะครับผมแล้วก็ตั้งแต่อยู่อ่าวงหมอลำเสียงวิหคเนาะพี่น้องอ่าอีหล่าน้อยเฮาว่าติดตามผลงานของน้องยูกิเนี่ย มาโดยตลอดเนาะครับผมแล้วก็ถือว่าอ่าเป็นไอดอลเนาะพี่น้องเป็นไอดอลของอีหล่าน้อยคือกันเนาะครับผมอ่า น้องยูกิเฮาก็บอกว่าชื่นชมเนาะผมเราก็ชื่นชอบอ่า อ่าอีหล่าน้อยเฮาเนาะบอกว่าชื่นชมและชื่นชอบน้องยูกิหลายเนาะครับผมอ่าน้องยูกิทั้งเก่งทั้งสวยเนาะพี่น้องทั้งอ่าร้องเพลงม่วนทั้งมีความสามารถเนาะครับผมอ่านี่ก็เป็นคำเว้าจากอีหล่าเนาะครับผมแล้วก็อีหล่าฝากเนาะพี่น้องฝากไปฮอด เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของ อ่าของอีหล่าน้อยเองก็ดีของน้องยูกิเองก็ดีเนาะครับผมอ่าคือว่าบ่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกันเนาะครับผมระหว่างตัวของอีหล่าน้อยแล้วก็ของน้องยูกิเนาะครับผมเพราะว่าอ่านักร้องสองคนเนาะพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานกันร่วมอ่า สร้างสรรค์ผลงานเนาะพี่น้องบ่ได้มาแข่งขันกันเนาะครับผมอาเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจเด้อพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าอ่าเพิ่นมาร่วมงานกันเนาะอ่าก็บ่ได้มาแข่งขันกันเด้ออย่าเอาหนูกับอ่า ยายยูกิไปเปรียบเทียบกันว่าซั่นเด้อาเนาะครับผมเพราะว่าอ่าในความคิดของอ่าตัวผมเองเนาะพี่น้องต่างคนต่างมีความสามารถแหมพี่น้องอาเนาะครับผมต่างคนมีความสามารถในแต่ละด้านอ่าแล้วก็เหมาะสมพี่น้องที่จะอ่า เป็นนักร้องดาวรุ่งเนาะพี่น้องของอ่าวงการหมอร้องหมอลำหรือว่าวงการอ่าของเด็กน้อยอีสานเนาะพี่น้องแล้วเป็นกลายเป็นทั้งสองกลายเป็นอ่าแรงบันดาลใจให้ให้อ่าเด็กน้อยอ่าอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหกจั่งซี้เนาะพี่น้องเดินตามฝันของเจ้าของในการเข้ามาเป็นนักร้องหมอลำอ่าหรือว่านักร้องอ่าตามค่ายเนาะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลยพี่น้องเนาะแล้วก็ล่าสุดเนาะพี่น้องเราไปเช็คอ่า Facebook ของน้องยูกิเนาะพี่น้องน้องยูกิได้โพสต์เนาะพี่น้องอ่าถึงอ่าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็บอสโจเนาะครับผมน้องยูกิก็โพสต์ว่าเนาะพี่น้องอ่า น้องยูกิเฮาก็แท็กหาอ่า น้องอุ๋งอิ๋งนำเนาะครับผมแล้วก็แล้วก็บอสโจนำเนาะครับผมน้องยูกิโพสต์ว่าวันนี้ได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกพี่น่ารักมากๆค่ะหนูขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสหนูได้มาขึ้นเวทีนะคะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง และสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับพี่อุ๋งอิ๋งขอบคุณพี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะมากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นเสมอค่ะขอบคุณพี่น้องชาวโคราชที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณ รางวัลน้ำใจขอบคุณทุกความรักความ ทุกพลังบวก ทุกการ support จากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะฮักเด้อจ้าเนาะครับผมแล้วก็แฮชแท็กน้องยูกินะครับผมอ่าน้องยูกิเฮากะโพสต์ขอบคุณเนาะพี่น้องแล้วก็แสดงความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งอีหลาน้อยเฮาคือกันเนาะครับว่าอ่าอีหลาน้อยเฮาเป็นคนน่าฮักเนาะครับผมเนาะอ่าเพิ่งได้เจอกันครั้งแรกเนาะพี่น้องอ่าเนาะแล้วก็ ลงรูปคู่กันหลายรูปเลยเนาะพี่น้องอ่าสำหรับน้องยูกิกับอ่าอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะเฮาก็สิตัดเอาบางรูปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆเข้าไปเบิ่งอ่าที่ อ่า Facebook ของยูกิเพ็ญผกาได้เนาะครับผมแล้วก็ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอีหลาน้อยเต็มๆในการให้สัมภาษณ์ทางช่องอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะกดเข้าไปเบิ่งทางช่องอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนาะครับผมซึ่งเป็นช่องหลักของอ่าบอสโจเนาะแอดมิน อ่าเพิ่นเข้าไป อ่าสัมภาษณ์เนาะครับผมอ่าเนาะ <coughs> อ่าส่วนพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องมีความรู้สึก คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็สามารถ อ่าคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะครับผมผมเห็นด้วยเนาะผมบอกตั้งแต่ที่แรกเนาะแล้วเนาะครับผมว่าอย่าเอาเด็กน้อยเนาะพี่น้องอย่าเอาอีหล่าน้อยๆสองคนไปเปรียบเทียบกันเด้อเพราะว่าอีหล่าทั้งสองต่างมีความสามารถเนาะพี่น้องอ่า อ่าน้องยุกิอ่า น้องน้องยุกิเพิ่นก็มีความสามารถของเพิ่นเนาะพี่น้องอ่าน้องอีหล่าน้อยเฮาก็มีความสามารถของอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมอ่าต่างคนต่างมีความสามารถได้มา พบมาพ้อกันได้มาร้องอ่าเพลงเทิงเวทีเดียวกันอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นกำไรเด้พี่น้องของ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นของอีหล่าน้อยเฮาก็ดีน้องอุ๋งอิ๋งเฮาเนาะแล้วก็อ่า เอฟ ซี ของน้องยุกิก็ดีเนาะพี่น้องโอ้ยเพิ่นร้องเมื่อคืนคู่กันพี่น้อง บอกได้เลยว่าผู้ใดเบิ่งอยู่ไลฟ์สดนี่ต้องยกมือต้องยกนิ้วโป้ให้เนาะพี่น้องม่วนเนาะพี่น้องเออเสียงอ่าน้องยุกิออกไปทางอ่าสวยงามเนาะพี่น้องอ่ากลมๆนุ่มนวลเนาะเสียงน้องเสียงอีหลาน้อยเฮาสาดเนาะพี่น้องสาดแล้วก็อ่ามีพลังเนาะพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้เฮาบ่ได้เปรียบเทียบเด้อพี่น้องเฮาเฮาเฮาเว้าถึงพลังเสียงเนาะในการขึ้นเวทีทั้งเมื่อคืนเนาะพี่น้องโดยรวมแล้วผมว่าเข้ากันเนาะพี่น้องทั้งสองคนเนาะแล้วก็มีสไตล์การร้องก็อ่าถือว่าอ่ามีสไตล์การร้องก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้อง อ่าเพลงในสไตล์การร้องก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้อง โอ้สวยงามพี่น้องภาพเมื่อคืนนี่ต้องบอกว่าสวยงามอีหลีเนาะครับผม ผู้ใดได้เห็นแล้วก็ต้อง ผมว่าต้องปลื้มเนาะพี่น้องต้องปลื้มแล้วก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะพี่น้องของอ่า เอฟ ซี ทั้งสองอ่าทั้งสองคนเนาะว่าจะเป็นอ่า เอฟ ซี อีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี น้องยุกิว่าอ่าแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเนาะครับผมถือว่าเป็นกำไรเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องอ่าเนาะได้ได้เบิ่งอ่าซุปตาน้อยทั้งสองคนเนาะพี่น้องอ่าขึ้นร้องเวทีเดียวกันโอ้เนาะพี่น้องปลื้มใจแฮงปลื้มใจแฮงเนาะพี่น้องอ่าเนาะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องอย่าไปดราม่าเนาะพี่น้องอย่าไปดราม่ากันเด้อพี่น้องอ่าเด็กน้อยเพิ่นมีความสามารถเนาะแล้วก็มาร่วมงานกันเนาะครับผมอันนี้เฮาต้องยินดีนำเพิ่นเนาะครับผมผมอ่ายังอยากเห็นเนาะพี่น้องอ่าน้อง อุ๋งอิ๋ง กับน้องแบมหรือว่าอาจจะเป็นน้องยุกอ่าน้องอุ๋งอิ๋งน้องแบมเออน้องแอมเนาะครับผมน้องน้องแอมน้องแอมเนาะครับผม ขอโทษเด้อที่เอิ้นผิดเนาะครับผมลงอ่าน้องแอมเนาะครับผมอ่าน้องอุ๋งอิ๋งน้องแอมแล้วก็น้องยูกิทั้งเวทีเดียวกันคือยังสิม่วนกรุ๊บเนาะพี่น้องวิกแตกเนี่ยเนาะพี่น้องแล้วกับบัตรออนไลน์ผมก็ว่าจะ <laughs> จะทะลุอาจจะทะลุหมื่นเลยก็ได้เนาะครับผมก็เป็นอ่านักร้องทั้งสามคนมาอ่าพบพ้อกันแล้วมาร้องเพลงเดียวกันทั้งเวทีแหมป๊าดเนาะพี่น้องคิดภาพนั้นบ่ออกเลยว่าคนจะอายะปานใดเนาะพี่น้องอ่าเนาะแล้วก็อ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องอ่าอีหลาน้อยเฮาอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่อ่าอยู่อยู่สระแก้วเนาะผมเอออยู่สระแก้วต้องขอโทษเด้อพี่น้องอาจจะคิดโดดแดนอยู่ทางสระแก้วเนาะครับผมอ่าเป็นงานปิดปิกวิกเนาะพี่น้องอ่าเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องและอีหลาน้อยเขาจะไปถ่ายอ่ารายการซุปเปอร์มัมเนาะพี่น้องแต่ว่าจะ on air เมื่อใดอันนี้เขาก็ต้องอ่ารอชมรอติดตามกันเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องอ่าขอชื่นชมไปอ่าทั้งอีหลาน้อยเฮาแล้วก็น้องยูกิเนาะพี่น้องที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เฮาได้เบิ่งเนาะแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามเนาะพี่น้องทั้งเวทีมื้อคืนเนาะครับผมอ่าแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอ่าทั้งของอีหลาน้อยเฮาแล้วก็ของน้องยูกิเนาะพี่น้องที่อ่า support เนาะพี่น้องเด็กน้อยทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็อ่าส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจอีหลาน้อยทั้งสองคนเนาะครับผมส่วนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องทางสองมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องอ่าผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องให้ทางสองนำเด้ออย่าลืมเนาะพี่น้องกดกระดิ่งนำเนาะพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางสองเนาะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องต้องบอกว่าลาไปก่อนเนาะพี่น้องอ่าเราอย่าลืมอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะครับผม <laughs> อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสุดยอดเนาะครับผม